เงินมา ไม่ลาดเยอะ เพราะว่าฆราวาสคนสุดท้ายที่เป็นอาจารย์ที่เนี่ยก็คือก๋งจาบเนี่ยท่านเป็นฆราวาสท่านจะเข้าใจชาวบ้านนะครับท่านจะเข้าใจชาวบ้านได้ดีกว่าพระ นะครับ ดังนั้นเรื่องถูกหวยรวยเบอร์เป็นเรื่องธรรมดาเลยทีเนี้ย ใครอยากซื้อก็ซื้อแต่พวกเราไม่ค่อยซื้อกันหรอก พวกเราอิ่มกันหมดแล้ว อิ่มกันหมดแล้ว วันนี้เป็นวัดใหญ่นะครับพอจบวันนี้ ทางวัดอื่นเนี่ยเขาก็จะมาขอบอกบุญเมื่อกี้อาจารย์จอดรถอยู่ ชาวบ้านเขามาบอกบุญ มาขอพระป่าแต่ก็อาจารย์ก็ไม่ได้รับหรอก อาจารย์รับเฉพาะ วัดที่เป็นพระเกจิ ซ่อมของครูบาอาจารย์ก่อนซ่อมอะไรอย่างนี้ก่อนแต่อนุของเขาสร้างใหม่ อะไรไม้สักใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยโอ้เก็บไว้ตรงนั้นแหละ เรา อาจารย์ไม่ชอบอะไรใหญ่ที่สุดในโลก อาจารย์ชอบเล็กๆแต่ขลัง